สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนัช ศิริคะรินทร์เลขที่ 30 ห้อง 1B นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องผลกระทบและแนวทางการป้องกันจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในยุคดิจิตอลนะครับ ผลกระทบด้านบวกนะครับก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเนี่ยช่วยให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลจากทั่วโลกเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายขึ้นนะครับ ซึ่งสนับสนุนการเรียนรู้และการพัฒนาส่วนตัวนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือการสื่อสาร เราสามารถติดต่อกับผู้คนทุกโลกผ่านโทรศัพท์มือถืออีเมลโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทำช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ในสังคมนะครับ3นะครับก็คือการทำงานในคอมพิวเตอร์ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญในการทำงานในหลายสาขาอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบริการการสร้างการทำงานเอกสารการทำงานซอฟต์แวร์สื่อบันเทิงและสร้างสรรค์อื่นๆนะครับ <coughs> รวมถึงศิลปะ แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ICT นะครับเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรายได้นะครับ และเป็นงานที่สร้างคุณค่าสู่เศรษฐกิจของประเทศนะครับ ต่อไปนะครับก็คือผลกระทบด้านลบนะครับ ข้อผลกระทบด้านลบเนี่ยก็คือข้อ1นะครับก็คือสื่อสังคมเนี่ยจะมีข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ บางเว็บไซต์เนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อถือข้อมูลได้เพราะข้อมูลเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับและอาจส่งผลต่อการสับสนและความเชื่อนะครับ ต่อไปครับคือด้านสุขภาพจิตนะครับ การใช้งานสื่อสังคมออนไลน์มากไปเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับ เช่นการติดมากเกินไปกับโซเชียลมีเดียการโพสต์รูปภาพนะครับ เพื่อต้องการความสวยงาม ต้องการยอดไลค์หรือว่าความคาดหวังนะครับ การไม่สมหวังอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะทำให้ข้อมูลส่วนตัวถูกเปิดเผยนะครับ เช่นถูกการขโมยค่า ถูกแฮก account นะครับ แล้วก็สามารถถูกดักฟังการติดต่อซื้อขาย สรุปนะครับเพื่อป้องกันผลกระทบเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรใช้คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างที่มีสตินะครับมีความรับผิดชอบนะครับคอยหมั่นดูแลสุขภาพจิตนะครับและรักษาความเป็นส่วนตัวอย่างมีความระมัดระวังนะครับและไม่ละเมิดกฎหมายและสิทธิ์ต่างๆนะครับเพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างสังคมให้อย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ